ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็อยู่กับพาน่าอีกเช่นเคย แต่ว่าพาน่าตอนนี้กลายเป็นฮาเระชุดนอนไปก่อน ซึ่งวันนี้พาน่าจะมาชี้แจงเรื่อง วันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้จะพาน่าจะไปอยู่หนึ่งวันนะจ๊ะเพราะว่าไปบูรณาการณถ้ำภูเขาเพชร เฮ้ยภูเขาเพชรภูผาเพชรใช่เราบูรณาการที่ถ้ำภูผาเพชรซึ่ง ภาพที่อยู่ข้างหลังนี่เลยคือถ้ำภูผาเพชรเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในไทย และเป็นถ้ำที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก โดยถูกบันทึกโดย Guinness World Record เนาะซึ่ง เรา สามารถไปดูได้ใน story ทั้ง ไอ จี และ YouTube และ Facebook เลยไม่แน่ถ้ามีเน็ตก็อาจจะไลฟ์ใน YouTube ก็ได้หรือ Facebook ก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ไปดู YouTube ดีกว่าเนาะ แต่ก็อีกเรื่องนึงก็คือ พาน่าอาจจะมีนักเรียนสองสามคนที่ไปถ่ายนักภูผาเพชรก็ได้ หนึ่งในนั้นไม่แน่ก็อาจจะเป็นฮาเนะโคทามะอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้ำเนาะสวยมาก มีเปล่งประกายอะไรประมาณนั้น ซึ่งพาน่าสองมาชี้แจงเพียงเท่านี้เอ้ยไม่สิต้องถ่ายแล้ว โอเค งั้นสำหรับวันนี้พาน่าต้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันพรุ่งนี้ ที่ถ้ำภูผาเพชรใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่ที่แถบใกล้ๆถ้ำก็มาเจอกันได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ จุ๊บ อ้วก อ้วก